สวัสดีครับ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ปกติจากวันนี้นะครับ ถัดไปประมาณหนึ่งเดือนเราจะได้มาหัวเราะกันพร้อมหน้าพร้อมตาที่ รอยัล พารากอน ฮอลล์ แห่งนี้นะครับ แต่ก็ด้วยสถานการณ์โควิดอย่างที่ทราบๆกันนะครับ ทำให้ผมมีความจำเป็นจริงๆเลยนะครับ ที่จะต้องเลื่อนการแสดงออกไปจากกุมภาพันธ์นะครับ เลื่อนไปเป็นสิงหาคม ก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเตรียมงานกันมาเป็นปีแล้วครับ แล้วก็ทุกอย่างพร้อมหมดที่จะให้ความสุขความบันเทิงแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน แต่ก็เมื่อมันสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ก็ต้องรับสภาพนะครับ อดทนอีกนิดนึงนะครับ สิงหาคมแล้วเราเจอกันนะครับ โควิดมันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเหมือนครั้งที่ผ่านๆมา เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับ รอพบกันเดือนสิงหาคมนะครับ ขอบคุณมากครับ